จงทำดีมาสิมาสิเด็กดีทุกท่าน คุณธรรมทั้งแปดประการ มุ่งมั่นพัฒนาเด็กไทย ขยันประหยัดซื่อสัตย์ สะอาดและมีน้ำใจ สุภาพมีวินัย เด็กไทยร่วมใจรักสามัคคี ซื่อสัตย์คือจริงใจ ไม่เอ็นเอียงไปไม่ใช้เล่ห์กล การงานไม่ช่อชน ไม่มีคดโกงไม่อคติใคร ทุกอย่างโปร่งใส วัดได้ตรวจได้ต้องไม่ปิดบัง หน้าที่ต้องระวัง ตรงเวลาทุกครั้งไม่มีเบี่ยงเบน ยุติธรรมและความถูกต้อง ไม่บกพร่องและไม่เอียงเอ็น เด็กไทยจะโดดเด่นเมื่อใครพบเห็นเขาจะชื่นชม จงทำดีมาสิมาสิเด็กดีทุกท่าน คุณธรรมทั้งแปดประการ มุ่งมั่นพัฒนาเด็กไทย ขยันประหยัดซื่อสัตย์ สะอาดและมีน้ำใจ สุภาพมีวินัย เด็กไทยร่วมใจรักสามัคคี